สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เรามา หยอดน้ำกรดเราก็แล้วเรานะคะ ก็มาเจอเห็ดค่ะ
เห็ดอะไรครับ
เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
เห็ดโคน
เห็ดโคนดูเสีย
เต็มเลยครับนี่
เยอะมากเลยค่ะ
แล้วเห็ดโคนเนี่ยมันเกิดจากต้นอะไรครับหรือว่ามันมีเชื้อจากอะไรครับ
แถวสวนยางนี้มันก็มีแถว
มีทุกส่วน
มี
อ๋อ คือเห็ดโคนเนี่ยแบบมันมีเชื้อนะแบบว่า เชื้อแบบ มันมีเชื้อจากไม้อะไรหรือว่าจากดินหรือจากอะไรอย่างเงี้ยนะ จากดิน
มีความชื้น
อ๋อดินที่มีความชื้น
แถวสวนยาง
แต่ไม่รู้ว่าจากอะไรนะครับเพราะว่าแถวนี้มันเป็นคลองใช่เนาะ เป็นคลองที่ไหลมาจาก
นี่เยอะมากเลยค่ะ
ไม่รู้ว่ามีเชื้อมาจากไหนเนาะแต่ว่าถ้าสวนยางไหนอุดมสมบูรณ์ก็จะมีเนาะ
เยอะมากเลย ส่วนมากแถวสวนยางก็จะเห็น
หรือที่นี่อาจจะมีเชื้อมาจากที่อื่นก็ได้เพราะว่าน้ำแถวนี้มันท่วมตลอดนะหมอนะ
เยอะ อืม ไม่แถวสวนยางเหมือนที่แถวพยัคฆ์ที่นั่นก็มีเหมือนกันนะใช่
แถวนี้ มีเหมือนกัน อ๋อ
ส่วนมากมันจะอยู่แถวสวนยางอ่ะเพราะว่าสวนยางมันชื้นหรือเปล่าใช่ไหม
มันอาจจะมีเชื้อมาจากต้นยางไหม
หยอดเราจะ
อันนี้ต้องไปหาข้อมูลดูนะครับผม
เนี่ยเยอะมากเลย
แต่มันขึ้นทุกปีเนาะ
ใช่
ทุกปีปีที่แล้วก็เก็บตรงนี้แหละ
ครับ
ขึ้นทุกปีเลย
โอเค
ไหนบอยมันถ่ายวิดีโออยู่
ที่นี่ที่ไหนครับที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหนแม่
คุ้มเบงค่ะ
ภูมิเฮ้ย
สวนทรัพย์ที่ดี
สวนทรัพย์ที่ดีค่ะ
มีทุกอย่างเลยค่ะ
<laughs> นี่ครับผมสวยๆครับกำลังอ่อนๆ
กำลังสวยค่ะกำลังสวยมาก
นี่ดูทางนี้ใช่ไหมแม่ มาแล้วมาหาเก็บเห็ดกันดีกว่าไหนมีทางนู้นอีกเหรอ
นี่
เฮ้ย กระจายมีทางนี้ก็มีอ่ะ
นี่เยอะเลยนะครับนี่
เยอะมากเลย
ฝั่งนาข้าวก็มีนะครับที่นี่ต้นยาง
โอ้
นี่
นี่มันเน่าหมดเลยอ่ะเราไม่ได้มาดูอ่ะ
ใช่ เสียดายอ่ะอันนี้ยังใช้ได้ไหมเนี่ย
เห็ดขึ้นทุกปีครับ
นี่
นี่อันนี้ก็ยังสวยยังกินได้อยู่นะ โอ้ทางนู้นก็มีนะ เยอะใช่ไหม ยืมช่วยยายก่อนแล้วกัน
เต็มตะกร้าแน่ๆ
ทำไมคนอื่นไป
อันนี้ตัวยางทำอะไรนี่อ๋อมาใส่
ไม่มีอะไรใส่ไงไม่ได้เอาอะไรมาใส่ เก็บก่อนแล้วกันล่ะ
เก็บเห็ดครับผมเห็ดโคนเนาะ
วิ ใช่
เอาไปทำอะไรกินได้บ้างครับเห็ดโคน
ก็เอาไปแกงก็ได้ไปผัดไปหมกอะไรก็ได้นะแล้วแต่ชอบ จ้า ใครนะ
เพราะมันมีเหมือนรอย
อ๋อ
หญ้าถอนตรงนี้ครับ
ใช่ใช่ อืม อะไรนะ
เห็ดอะไรนะเห็
เห็ดโคน
ดโคน ที่นี่ที่ไหนครับ
สวนทรัพย์ที่ดีค่ะ
<laughs>
<laughs>
อุดมสมบูรณ์ครับผมมีเห็ดขึ้นอันนี้ไม่ได้เพาะไว้นะครับคือขึ้นเองตามธรรมชาติ
ขึ้นเองตามธรรมชาติเลย
ครับผม การที่เราจะรักษาธรรมชาติให้ได้เราก็ต้องแบบ ไม่ใช่ว่าเราเห็นแล้วเราจะเก็บไปทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าเราจะถอนรากถอนโคนไปทั้งหมดหัวเล็กๆแล้วก็เอาไป เราต้อง รู้จักเลือกเอาเนาะส่วนที่กำลังกินหรือว่าเพาะไว้ให้มันโตถ้าเราเก็บหมดมันก็จะ สูญพันธุ์ มันก็จะหมด
ไว้เชื้อมันบ้าง
แถวบ้านผมเรียกว่าดับแนวครับดับแนวก็ไม่เหลืออะไรไม่เหลือพันธุ์ ไม่เหลืออะไรไว้หรือต้น ที่ตายเนาะต้นที่เหี่ยวที่ตายแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไร ก็ปล่อยทิ้งไว้เลยครับปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็จะเป็นเชื้ออยู่ในดินแถวนั้น
เดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวรอบหน้าผลใหม่มาเราก็มาดูอีกขึ้นอีกครับนี่เชื้อนี่กำลังขึ้นเล็กๆใช่ไหมนี่
เนาะ
นี่เนาะใช่ไหมนี่
ไม่ใช่
อันนี้เชื้ออะไร
เห็ดอะไรก็ไม่รู้
อ๋อแต่ตัวนี้มีเห็ดดิเห็ดโคนนี่เต็มเลยนี่
ใช่แต่อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ <laughs>
โคนนะครับ อุดมสมบูรณ์จริงๆครับผมอยู่กับธรรมชาติรักธรรมชาติไม่มีอดตายครับ
อยู่ทุกอย่างเลย
ฮะ
อยู่ทุกอย่าง
อุดมสมบูรณ์ครับผมสาวเก็บเห็ดวันนี้ มาหยอดน้ำกรดแต่มาเจอเห็ดครับผมก็เลย
ปล่อยก่อนอะ
ทิ้งน้ำกรดไปโน่นครับผม ไว้หลังสวนนะครับเดินออกมาข้างๆตามคลองก่อน อันนี้ก็ในสวนของเราเองนะครับนี่ปลูกข้าวปลูกต้นยางยางนา
มีต้นมะพร้าวด้วยนะ
มีหมดครับ มีต้นมะพร้าวด้วยครับมะพร้าวน้ำหอมเนาะ
ใช่
มีเห็ดด้วย ไม่ต้องใช้สารเคมีครับผมในสวน ถ้าเราใช้สารเคมีเห็ดจะไม่ขึ้นนะครับถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้าในสวน เห็ดจะไม่ขึ้น นี่นะครับ เพราะว่าเหมือน ถ้ายาฆ่าหญ้ามันจะไปทำลายนะเนาะทำลาย เชื้อเห็ดอะ แล้วเวลาเรากินลงไปมันก็จะเหมือนจะมีสารตกค้างด้วยนะครับ
สวนทรัพย์ที่ดีเป็นสวนอินทรีย์ค่ะไม่ใช้สารเคมี
นี่ตรงนี้ด้วย
นี่ไงตรงนี้ก็มี ตรงนี้กำลัง
ไหนดูหน่อยซิเอาให้ดูหน่อย
นี่
เอามือบังอย่างนี้วะเอามือบัง
เนี่ย
จะได้มองเห็น เข้ามาอีก
กำลังสวยเลย
โอเค
กำลังสวยเลย คิดว่ามันจะไม่อันนี้ซะแล้วเพราะว่าตรงนี้ที่ผ่านมาน้ำท่วมเนาะมันไหล
น้ำท่วมมันไหลไปฝั่งทิศตะวันตกหมดเลยครับผม
แบบ
คิดว่าแต่จะไม่เหลือเชื้อถ้ายังเหลือครับผม ถึงไม่เหลือมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้เนาะเพราะว่า
ใช่
มันขึ้นจากสวนอยู่แล้วต้นไม้ต้นอะไรก็ยังอยู่
อือฮึ
ลมเย็นมากเลยครับสวนวันนี้ คือถ้ามีเปลนอนเนี่ยผมก็นอนหลับสบาย อากาศดีครับผม
อากาศดีอากาศดีที่นี่
นี่กำลังเก็บ เปิดให้ดูหน่อยสิ แล้วบอก
อืม
อ๋อเดี๋ยวไปดูติเหลือเยอะครับผมเหลือข้างๆเดี๋ยวเราจะลงไปเก็บข้างล่างเดี๋ยวผมตามถ่ายให้ดูผมไม่พลาดอย่างแน่นอนครับ
โอ้
ไปดูตรงไหนอีก
ไหนทางไหนอีกอ่ะ
ที่แม่บอกเมื่อกี้นะฝั่งนู้นหรือเปล่า
ไหนฝั่งนี้
เด้อ อันนี้ ยามครับผม ยาม นี่ครับผมนี่
อันนี้ยังสวยอยู่ไหม
โคน
สวยอยู่นะ
วางมดได้ไหม
เห็นอยู่สวยอยู่นะ ใหญ่
เห็ดปลวกเห็ดละโงกก็มีเนาะ
ๆใช่ใช่ นี่อันนี้กำลังแบบ
เป็นจุ่มๆขึ้นเลย
สวยๆเลยเป็นตูมสวย
แล้วประมาณไหนที่เราควรจะเก็บไว้อ๋อเวลาเรา เอาเนาะเราไม่ได้แบบ ดึงทั้งรากเนาะเรา
อืม
จะเพราะเห็ดโคนเนี่ยมันจะยาวใช่ไหม
ใช่
ไหนลองดูเอาขึ้นมาดูสิสักต้นหนึ่งลึกๆหน่อย
อุ้ยอันนี้ไม่อันนี้แล้วรากมันอันนี้แล้ว
ไหนลองขอดูสักต้นหนึ่งนะฮะ
หาก่อน มีอีกไหม ตรงนี้หมดยัง
อันนี้ปล่อยไว้ให้เป็นเชื้อก่อน ลองหาต้น
ทางนี้หมดหรือยังแม่ บอ โอ้ตรงนี้ก็มีใหญ่ๆเลย
นี่ครับผมนี่ใหญ่ๆเลยครับโอ้โหเกือบเหยียบ
เอ้ยอย่าเหยียบดิเอ้ยอย่าเหยียบดิ
เห็นไหมครับเห็ดโคน เพราะว่ามัน ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเห็ดมันเกิดขึ้นจากอะไรอันนี้จะถอนให้ดูใช่ไหมทั้งต้นเลย
มันถอนได้ไหมเนี่ยมันดินแข็งอยู่นะ
ไหนลองเอาขึ้นมาดูสิ
โอ้ มันหักเนี่ย
อ๋อนี่
มันก็หักอ่ะ
อันนี้นี่
แต่มันก็ยาวกว่านี้อ่ะ
ตั้งแต่ดิน ไหนดูสิ
เดี๋ยวนะ
เห็ดโคน โคนมันยาวใช่ไหมถึงเรียกว่าเห็ดโคน
ไม่แน่ใจ
นี่อันนี้นะครับเห็ดโคนใช่ไหมครับนี่
อืม
ที่เขาเรียกว่าเห็ดโคนก็น่าจะเอากล้องไม่โฟกัส นี่ครับผม ที่เขาเรียกว่าเห็ดโคนก็อาจจะเป็น เพราะว่าเห็ดเนี่ย มันอะไรนะ รากมันเนาะยาวเนาะมันเนาะ ยาวตั้งแต่นี่นะครับนี่ ลงไปในดินนะครับยาวจะยาวประมาณนี้ครับ
อัน นั้นก็ขาดนี่นั่น
อันนี้คือขาดนะครับ มันจะยาวกว่านี้ครับยาวจนนี่ครับเกินนิ้วผมอีกครับนี่ มันจะนี่นิ้วผมตั้งแต่ถ้าวัดตั้งแต่ดินนะครับนี่ตั้งแต่ดินรากดินนะครับก็นี่ แล้วก็ยาวลงไปอีกนะครับนี่ประมาณสัก ลงไปในดินประมาณสักนิ้วกลางผมนะครับนี่นิ้วหนึ่งเลยครับนี่หนึ่งนิ้วแหละ
อันนี้ต้นเล็ก
ลงไปอันนี้ต้นเล็กเนี่ยนะดูสิ
ต้นเล็ก
อันนี้ต้นใหญ่นะครับนี่ต้นใหญ่
อันนี้ต้นเล็กจริง
อันนี้ต้นเล็กมาดู
รากยาวมากเลย
เอาวันนะ เอาต้นใหญ่ไป อันนี้ต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กตั้งแต่ดินนี่ นะครับ ดินอยู่ตรงนิ้วผมนี่ครับแล้วก็ยาวลงไปจนทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับผมทิศทางขวามือนะครับยาวตั้งแต่ซ้ายมือไปขวามือนี่ครับนี่ คือรากยาวมากครับถึงหรืออาจจะนี่จะเป็นที่เขาเรียกว่าเห็ดโคนแล้วเนาะ เพราะว่ารากมันยาวนะ โคนมันยาวโคนต้นมันยาวเนี่ยรากมันยาวโคนมันยาว ก็เลยเรียกว่าเห็ดโคนน่าจะใช่อันนี้ต้นเล็กๆเองนะครับนี่ เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกอะ นี่ครับนี่เล็กๆนะแต่รากยาวมากครับนี่ ยาวมากอ่ะ
หมดยัง ไหนอะหมดแล้วนะตรงนี้ โอ้โอ้
เอาซวยแล้ว รองเท้าตกน้ำครับ รองเท้าตกน้ำเอาไม้เขี่ยตี
โอ้
เดี๋ยวหาไม้ก่อน <laughs> เอา
โอ้
รองเท้าตกน้ำ
ไม่อันนี้เนาะ
ได้แล้ว
โอ้ทุลักทุเลมากเลยในการเก็บมีด
ตรงนี้น้ำมันหลากตลอดเนาะไหลมาตรงนั้นก็ขาดครับผมตรงนู้นพ่อกำลังเอารถไถ กลบ ตรงที่ มีการขาดนะครับขาดน้ำก็หลากลงทุ่งนา ไปลงบ่อปลาบ่อปลาออกไปหมดเลย <laughs> แต่ปลาบึกยังอยู่ครับปลาบึกยังอยู่ที่สวน วันนี้อาจจะสั่นหน่อยนะครับไม่ได้เอากิมบอลมานะครับผม นี่ครับผมนี่ ครับนี่แม่กำลังเก็บ นี่
ลิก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 
นี่ครับผมได้ คนคอนตะกร้าแล้ว <laughs> ได้คนคอนตะกร้าแล้วครับ ก็มีเรื่อยๆครับผมนี่
กำลังสวยๆเลยอ่ะแม่
กำลังตูม
เวลาเก็บเราก็ไม่ได้ถอนรากออกมาหมดนะครับตัดเอาแค่
ไว้เชื้อ
สูงๆเอาเชื้อมันไว้
ปีหน้าเราก็เก็บอีก
ให้ ครับ
ปีที่แล้วก็เก็บตรงนี้แหละ
ครับ
กำลังสวยเลย
นี่ สวยๆครับผมแซ่บหมานครับวันนี้หมาน
เอาไปทำเมนูอะไรกินวันนี้
นี่ครับผมนี่
กำลังขึ้นสวยมากเลยเล็กๆก็เอานะแม่
ใช่ นั่นเลยกำลังสวยนั่นล้างง่าย
กำลังสวย ไม่ต้องล้างอะไรเงี้ย
ใช่
ล้างง่าย
จะตัดเอาแค่ข้างบนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
แต่
เราจะได้ไม่ต้องล้าง
เราจะไม่ต้องล้างแต่เราก็อย่าแต่ส่วนที่อร่อยที่สุดก็
ล้าง
ล้าง
คนโคน
ใช่
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
เม็ดยางไงก็ไม่ใช่ ส่วนที่อร่อยก็จะเป็นส่วนโคนต้นนะโคน
ใช่ แต่นี่เรา
แต่เราก็ตัดเอาลงนิดนึงที่เหลือก็เก็บไว้ให้
เป็นเชื้อต่อไป
เป็นเชื้อ ถ้าฝนตกมาอีกสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าก็ขึ้นอีกแล้วนี่
ขึ้นอีก
สวยงามค่ะ
หากินไม่ยากครับในสวน
สวนทรัพย์ที่ดีค่ะ
หิวปลาก็ใส่เบ็ดใช่ไหม
หิวปลาก็ใส่เบ็ดครับในนาในบ่อก็มี
ในสระ
ผมทำเบ็ดขาดไปหลายคันแล้ว
ปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่ดึงขาดเรียบร้อยแล้วครับเอาไม่ได้สักที แต่ว่าสงกรานต์นี้น่าจะสู่ปลา
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จ
ปลาบึกจะเหลือกี่ตัวเนาะ
อืม ก็ไม่ว่าอยู่ปกตินะ
บอ
เออ แต่มันจะแยกสระมาทางนี้
อ่า
มันมาอยู่ที่อื่นนะฮะ
ใช่ แยกสระ
ก็ดีแต่เนาะ
มันอยู่น้ำลึกไงปลาบึกมันชอบน้ำลึกๆไงบอกมัน
ใช่ น้ำเล็ก แล้วก็เพราะว่ามันชินกับการอยู่ในสระนี้ด้วย มันไม่กล้าไปไหนหรอก
ครับ
เพราะว่ามันกลัว ไปที่อื่นเป็นน้ำตื้น
อืมเพราะว่าตัวมันก็ใหญ่เนาะมันก็กลัว
ใช่ เดี๋ยวจะได้หยดน้ำกรดไหมคะคุณลูกวันนี้
<laughs> โอ้ ทิ้งไปก่อนนะแม่ <laughs> ของอร่อยของอร่อย
อืม
อืม
ของอร่อย
ของอร่อยค่ะทิ้งเลยค่ะยา
ยอมเสียน้ำยางใช่ไหมคะ
<laughs>
แต่ไม่ยอมเสียเห็ดค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็ดเยอะครับผมเห็ดเยอะ
อืม สวยเลยนะ
อันเน้นเลย
หมดยังแม่ตรงนี้
ดูดี
หมดแล้ว
เขาชอบเหยียบเลยนะมองไม่เห็น
อีกนานเต็มเลยนี่ นี่ หาที่ลงก่อน
ว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องมาดูนะ
เออพรุ่งนี้
ตอนเย็นเราก็ต้องมาดู
เพราะมันมีอันเล็กๆนะ
พรุ่งนี้ก็ขึ้นอีก
ใช่
ที่เราไม่เห็นมันอยู่ในดินอ่ะ
นี่ครับผมนี่ สวยสวยขาวๆเลยครับนี่ อย่างเยอะเลยครับ ถ้าแม่เข้ามานี่สุดยอดเลยนะมันนี่
ใช่
ชอบมากให้แต่ได้เดิน
เสียดายนะ จะมาก็ไม่ทัน ไม่ทันพวกเราไง
<laughs>
เพราะพวกเราก็อยากไง
<laughs> สนุกนะ
ไอเรื่องกินไม่เท่าไหร่นะ
ให้แต่ได้เดิน
อืม
ได้หาให้แต่ได้หา
ให้จะได้เก็บอย่างเงี้ย
ใช่
มีความสุขมากเลยบางทีก็เก็บแล้วเอาไปให้คนอื่น
เก็บไว้ให้ยายเก็บไว้ให้คนนั้นคนนี้
ชอบไง เออให้คนอื่นมาก
ชอบเก็บ
อืม
ให้แต่ได้เดินเนาะ
อืม สนุกอะ
กำลังสวยเลยค่ะ
อืม อืม เป็นไปไหนนี่ต้องพกกล้องพกโทรศัพท์ตลอดเลยเผื่อเจออะไรดีๆต้องหยิบขึ้นมาถ่ายทันที
ใช่ไม่ใช่โอ้ยนู่นอยู่สวนอยู่กระท่อม
<laughs> สวยมากนี่ก็มี
เซอร์ไพรส์มากครับ โอ้ไหลไหลไหล
วัดตกสาร
อืม ทิ้งน้ำกรดครับทิ้งน้ำกรดมาเก็บเห็ด
เมฆฝนจะมาก็แบบ
ฝนจะตกแล้วครับนี่ฟ้าครึมๆมืดๆแล้วครับเมฆเยอะมากเลยครับ
<laughs>
พายุเข้า
ฝั่งนู้นดำแล้วครับนู่น
แต่คนเก็บเห็ดไม่สนใจ
อืม
ถ้าฝนตกสงสัยวิ่งไป อันนี้มันเนี่ย รีบไปหยอดอุ้ยอันนี้ด้วย มอง สวย
ไม่แน่มันอาจจะเริ่มแข็งแล้ว
กำลัง สวยเลย
โอ้ยหกแล้วนั่นเอาใส่ตะกร้าก่อน
พูดทำไม
<laughs>
จะขึ้นตะกร้าแล้วครับ
โอ้คิดถึงแม่คนน้องอยู่น้องแวงจัง
<laughs>
มาเห็นนี่คือแบบโอ้โห
นู่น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 ไอตูมเนาะ
นั่นแหละเห็นอยู่
คิดว่าไม่เห็นเนาะเห็นข้าม
เดี๋ยวผมลองเก็บดูนะครับแทงลงไปเนาะ จึ๊บอย่างเงี้ยดึงขึ้นนี่
สวยเลยกำลังสวย
แทงลงเงี้ยแทงลงเอาที่อะไรนะ DIY เอาไอ้
<laughs>
ที่อะไรนะ
ไหน
ที่แกะ ไอ้ที่
พรวนดินที่อะไร
รางน้ำกรดนะใช่ไหมรางน้ำยา
ไหน อันนี้มันเป็นลิ้นยาง
น้ำยายาง ลิ้นยาง
ลิ้นตียาง
นี่ฮะ ลิ้นยาง
ชอบอะสิ
ดัดแปลงเอาครับดัดแปลง
ไม่ได้ถือมีดไม่ได้อะไร
อุปกรณ์ใกล้ตัวนั่นแหละ
เจอลิ้นยางก็หยิบลิ้นยางในต้นยางก็ดึงออกมาแล้วก็ เสียบคืน
<laughs> นี่ไม่ได้ลืม
วันกรีด
หายคนกรีดยาง <laughs> อ้าวลิ้น
ไอ้คนกรีดยางเขาพกลิ้นอยู่ตลอด
พกลิ้นพกมีดกรีดยาง
อ่ะ
<laughs>
<laughs>
วันนี้น้องไปโรงเรียนเนาะเปาไปโรงเรียน
ใช่
เปาอยู่ที่สนุกอีกแหละ
ส่วนน้องอีกคนก็อยู่กับพ่อ
อันนั้นเด็กเกินเละเลยแหละมาเก็บ <laughs>
<laughs> โอ้โห ดีแล้ว หมดแล้วเนาะ
แปะ <laughs>
แล้ว
พอเราจะทำโกนงรถนี้ มีกวกัน
เยอะมากแล้วครับนี่ครึ่งตะกร้าแล้วครับ
ยังไม่จบ
<laughs> จะครึ่งตะกร้าแล้วครับนี่ นี่เน้น
หมดยัง ว้าว
กำลังสวยเลยโบย มันตูมอ่ะ
นี่แหละนี่ นั่นครับ
กำลังตูมสวย
เนี่ยกำลังตูมแบบเนี้ย
อืม นี่ข้างล่าง
โอ้อันนี้มันน่าจะตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้งเนี่ยแม่
เมื่อวาน
มัน
มันบาน
ไม่ว่าจะเดินมาดูแล้วนะ แต่ถ้าเดินมาดูเราก็เห็นแค่นั้นแหละเพราะอันนี้มันยังไม่โผล่ไง
น่าจะเป็น
สวยๆแล้วครับ
อันนี้น่าจะปล่อยเลยแหละมันเน่าแล้ว ปล่อยให้มันเชื้ออยู่ตรงนี้แหละ
ต้องสังเกตดีๆเนาะ ถ้าสังเกตไม่ดีไม่เห็นอีก
นี่เห็นไหมเนี่ยเพิ่งโผล่ออกจากดินเนี่ย
นะฮะ
เพิ่งโผล่จากดินนี่
นี่ เพิ่งโผล่นะฮะ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับ
ต้องสังเกตดีๆ
เป็นหัวสีเทาๆมันดิ้นเลยครับเดี๋ยวดูหน่อยนะครับ นี่ครับผมนี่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  นี่ครับผมนี่นี่ เล็กๆก็เก็บเนาะแต่ว่า
ใช่
ให้ตัดต้นมันไว้
ล้างง่าย
ให้ตัดโคนมันไว้ด้วย
มันก็จะมีเชื้อต่อไป
ไม่ใช่ว่าถอนเอาเหมือน
ถอนผักถอนโคน
ถอนรากถอนโคนนะ แล้วก็ยังเหลือโคนมันไว้
หมดย่างตรงนี้
เห็ดโคน จะใช้มือเด็ดก็ได้เนาะหักเปาะเอาอย่างนี้นะ
ได้
โอ้
หญ้าอุ้ย
นี่ฮะ สวยๆ
นี่ก็เพิ่งโผล่จากดิน เพราะตอนเย็นเราต้องมาอีกรอบ
เพราะว่าอันที่มันอยู่ในดินมันก็จะ
ใช่ที่เรายังไม่เห็นไง
แดดแรงนะ
โอ้อันนี้เน่าแล้ว เน่าแล้ว ไม่เอา
นี่หมอน
ไหน
ข้างล่างโอ้เอาไว้ให้ขึ้นเชื้อวันนี้
มันยังไม่เน่าใช่ไหม
วะ
ยังไม่เสียหรอกอันนี้กำลังสวยเลย
กำลังบาน
นี่กำลังสวย
ไหนเอากล้องดูสิ บังมือด้วย
ไหนอย่างเงี้ย
ใช่
กำลังสวยเลย
นี่เห็นแล้วครับนี่ สวยครับ โอเค กล้องสวยๆเลยนะฮะ
อร่อยเลยค่ะ มันก็สีน้ำตาลเหมือนพื้นดิน
เหมือนเปลือกไอเหมือนใบ
ใช่
มองยาก
เหมือนใบอ้าวใบกระท่อม
<laughs> ใครสนใจ
โอ้โอ้
ใช่ไหมเนี่ย
ต้นยางนาวันนี้
ไม่ใช่
ต้นซาด ต้นซาดต้นสะแบงวะต้นนี้ยังนะ
ไม่ใช่อ่ะ
เอาฟันกระท่อมทิ้ง
<laughs> สนใจ เอาสักโล
เอาสักต้นไหมครับกระท่อม
วีเลยใช่ไหม อืม นี่
นี่ไงโบ
นี่กำลังโผล่ขึ้นมาครับ
นี่ นี่กำลังโผล่
นี่ครับ
โหลเลยสวย
เอาใบบัง นี่ครับนี่
นะ
เก็บปุ๊บตัดข้างล่างขึ้นมา เหลือโคนไว้ครับ
นี่ไอตัวเนี้ยเขากำลังหาเห็ดแล้วเนี่ยตัวเนี้ยตัวกินเห็ด
ไอตัวอะไรนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะมีตัวกินเห็ดครับ แมงตัวกินเห็ดนี่ ดำๆนี่ครับนี่ นี่ครับนี่
ถ้าเรามาไม่ทันก็
เละครับ
โดนเขานั่นแหละ
<laughs> นี่ครับนี่ ดำๆไปไหนแล้ววะนี่
นี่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 
ไม่กวนเขาครับ
นี่
แบ่งกันกินครับแบ่งกันกิน
นี่นี่ โผล่จากดิน
กำลังโผล่ขึ้นมาครับนี่ เห็นไหมครับเห็ดโคน
เราเห็นรูปอันนี้มันหมดฤดูมันหรือยัง
หมดแล้ว
สวยๆ
สวยเลย
ตกปลานี้ก็ได้เนาะนี่เชือก ยังอยู่อยู่เลย
เชือกอะไร
เชือกอะไรเนาะนี่ เห็นไหมฮะเชือก
ถ้าเราเชือกว่าว
ว่าวไอ้เป่า <laughs> ตกปลาก็ได้ครับตกชินหลิวสปิว ชินหลิวในคลองนี่ก็ได้ครับได้ปลาตะเพียนเนาะ
อืม
ปลาตะเพียนปลาหางแดงอะไรก็มีนะครับนี่
ตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณะ
ในคลอง สาธารณะครับผมยาว จนถึงไหนนะนี่คลองนี้มาจากไหนนะ
ไม่จากตรงไหนต้องถามแม่หน่อยนะ
แม่ครับคลองนี้มาจากไหนครับ คลองนี้ยาวมาจากไหนครับ
มาจากไหนเนาะ แม่ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
แต่ไกลอยู่ครับ แต่มาจากไหนไม่รู้ครับแต่ว่าคลองนี้นี่ยาวจนถึงสีขอเลยนะครับยาวเป็นเส้นยาวจนถึงสีขอยาวไปอีกหรือเปล่าถึงสำโรงทาบผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่ชัวร์ตั้งแต่เนี้ยถึงบ้านผมเลยครับ คลองเส้นนี้ยาวจนถึง หลังนาผมนะเขาเรียกว่าห้วยเสนนะครับก็ถึง คลองห้วยเสนแถวศรีนรงค์แถวอะไรถึงนู่นเลยครับ เส้นเดียวกันคลองห้วยเสน เส้นเดียวกันครับผมยาวไป ถ้าแถวนี้น้ำท่วมฝั่งนู้นก็จะไหลไปเรื่อยน้ำก็จะแรง นะครับ เหมือนตอน ต้นเดือนเนาะไม่ใช่ต้นเดือน ประมาณปลายเดือนกันยาเนาะหมอน นี่ครับผมนี่ ประมาณปลายเดือนกันยา น้ำที่นี่ท่วมเนาะน้ำท่วมเข้านา เต็มคูคลองเลยครับน้ำขึ้นเต็มคูคลอง ก็ไหลเข้านา คูคลองขาด คูคลองขาด
อุ้ยแม่
ไหลน้ำทางฝั่งบ้านผมก็จะแรงอะทีนี้ น้ำก็จะแรงไหลแรง แต่ถ้าฝั่งนี้ท่วมหลายวันฝั่งนู้น แรงเดี๋ยวก็ขาดเหมือนกันครับ10 ปีก่อนน้ำแถวบ้านขาดเลยถนน อันนี้อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมพิกัดที่จังหวัดสุรินทร์ อำเภอสังขะนะครับผม จังหวัดสุรินทร์อำเภอสังขะ เอาไปสิตำบลอะไรนะตำบลเทพรักษาเนาะ
ใช่
ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์บ้านตาพามนะครับอันนี้แต่สวนนี้จะอยู่พิกัดอยู่ที่บ้าน
ทำยักษ์ อุ้ยแม่
อะไรนะ
ใส่พยัก
บ้านไผ่พยัคฆ์
โอ้ย
พิกัดสวนเยอะๆมดแดงก็เยอะนะครับผม
มดแดงค่ะ โอ้
ถ้าเป็นหน้าไข่มดแดงก็เต็มครับผม นั่นปลามันขึ้นไฟเห็นไหมนั่นถ้าลงย่อนชินหลิวลงถูกแล้วนี่
นะ แดง
นี่ครับผม เยอะๆครับจะครึ่งตะกร้าแล้วครับผม ได้แล้ว ข้าวเที่ยงข้าวแลง
ทำเมนูอะไรกินดี
ไม่แกงก็หมกครับ
ต้องรอชมนะ
ถ้าท่านใดอยากให้สอนวิธีการแกงนะครับผมแบบต้มฉบับ สวนทรัพย์ที่ดีก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมถ้าใครอยาก เห็นวิธีการแกงเห็ดหมกเห็ดตามฉบับสวนทรัพย์ที่ดี ฉบับออร์แกนิก ไร้สารเคมี บางทีก็ได้ผงชูรส ไม่ใช่ผงชูรสครับผม แต่มันก็อร่อยครับเราแบบเหมือนบางคนใส่คนอแล้วยังใส่ผงชูรสอีกมันก็ ยิ่งเยอะไปอีกนะครับผมก็ใส่คนออย่างเดียว ปรุงจืดๆไม่ต้องเข้มข้นมากไม่ต้องเค็มมากอะไร ไม่ได้จืดมากครับก็อร่อย เพื่อสุขภาพนะครับผม
โอ้ เกือบเหยียบ ไหน
ไอ้หนู ไอ้หนู ไปกัดกับใครมาเนี่ย ฮะ
มีผักบุ้งด้วยให้เก็บผักบุ้ง
เฝ้าสวนนั่นเองนี่ นอนหลับไม่รู้เรื่อง คนเดินผ่านไม่รู้เรื่องอีกหลับเฉย สุดยอดมาก ลูกน้องเองอ่ะมัน นะครับผม
โอ้เขาลืมเสื้อไว้นู่น
อยู่ไหน
เขาถอดเสื้อไว้ที่นู่น
ตรงนู้นนะตรงรถไถตรงนั้น่
ใช
ไปเอาแล้วเดินไปเอา
เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้เก็บ
โอเคนะบอกลาคลิปก่อนว่า
อันนี้เก็บยังไม่หมดเลยได้เยอะเลย
อันนี้เก็บยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวจะเก็บกันต่อนะครับตอนนี้เจ้าก็จะเหมือนคลิปจะยาวแล้ว ไว้เจอกันใหม่เนาะ
ค่ะ
ถ้าใครรอบใครรอบ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมกดไลค์นะ กดไลค์อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย